คดีปริศนาการตายในกองขยะ
ค่ะ
แล้วคดีนี้น่าสนใจมากตรงที่ว่าเข้าใจว่าคนร้ายจะฆ่าตรงนั้นเลยไหมหรืออุ้มศพจากที่อื่นแล้วมาทิ้งกองขยะคุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมเปิดภาพกองขยะขึ้นมาเลยฮะบริเวณจุดที่เกิดเหตุเนี่ยคุณผู้ชมฮะทางตำรวจเนี่ยเขาได้รับแจ้งว่ากองขยะบ้านหนองดู่อยู่ที่ขอนแก่นไปเจอศพโดนเผาเหลือแต่กระดูกแล้วก็ปลอยเส้นผมเนี่ยนะฮะตกอยู่ในจุดเกิดเหตุลักษณะภาพศพครับที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะฮะที่เราต้องขออนุญาตเบลอร์มันเป็นกระดูกนอนคุดคู้อยู่ตรงบริเวณกองขยะและเนี่ยคือปลอยเส้นผมคุณผู้ชมครับปลอยเส้นผมตัวนี้กำลังจะบอกว่ามันเป็นเรื่องสำคัญมาก
อืม ค่ะ
ขอภาพตอนที่เจอกระดูกจริงๆในที่เกิดเหตุขึ้นมาเทียบหน่อยสิฮะ ที่ลักษณะนอนคุดคู้ คุณผู้ชมครับวันนี้ตำรวจเทน้ำหนักไปแล้วนะฮะว่าศพนี้น่าจะเป็นศพผู้หญิงนะฮะ
ค่ะ
แล้วมันจะบังเอิญหรือไม่อย่างไรประเด็นก็คือว่าในคดีนี้มันดันมีภาพซึ่ง คนเนี่ยเขาแจ้งความคนหายเอาไว้ล่าสุด <coughs> ขออภัยฮะ คุณหมอซึ่งเข้าไปชันสูตรโครงกระดูกที่นอนคุดคู้อยู่ในกองเพลิงเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ปรากฏว่าชุดสืบของสภ.แวงน้อยคุณผู้ชมครับ มีการระบุว่าเบื้องต้นเลยเนี่ยนะคุณผู้ชมดูจากลักษณะกระดูกนะฮะเห็นบอกว่าน่าจะเป็นเพศหญิงอายุไม่เกิน35ส่วนสูงประมาณสัก150ถึง165ท้ายทอยเนี่ยแตกเข้าใจว่าโดนกระแทกมีร่องรอยน่าจะเป็นไปได้ไหมถูกของมีคมแทงจากข้างหลัง ขณะเดียวกันวันนี้คุณผู้ชมครับ ทางด้านภาพมุมสูงมันจะมีภาพมุมสูงซึ่งวันนี้ทางด้านน้องนักข่าวของเราเนี่ยนะฮะได้มีการบินโดรนใช่ไหมเพื่อจะดูว่าลักษณะมุมสูงเนี่ยเอาจริงไอ้ตรงบ่อขยะที่ผู้หญิงถูกเผาเนี่ยคุณผู้ชมฮะมันจะเชื่อมโยงไปออกที่ไหนอะไรยังไงได้
ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมดูตรงนี้นะฮะและเดี๋ยวกำลังจะบอกว่าคลี่คลายคดีนี้ไปพร้อมๆกันเพราะเมื่อกี้จากที่ตำรวจเขาประเมินว่าอายุน่าจะไม่เกิน40 ถ้าดูจากเส้นทางยังไงก็ไม่มีวงจรปิดถูกไหมฮะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยตรงจุดบ่อขยะเนี่ยจุดที่เจอศพมันจะมีคอกวัว
ค่ะ ใช่ค่ะ
มันสำคัญยังไงเมพวกคอกวัว
คือเพราะว่าที่คุณผู้ชมจะเห็นมุมสูงนี่ก็คือรอบบ่อขยะจะไม่มีบ้านคนเลยจะมีคอกวัวอยู่แค่2จุดด้วยกันนะคะก็คือบริเวณหลังบ่อขยะกับด้านล่างเนี่ยนะคะซึ่งวันนี้ทีมข่าวของเราก็ไปสำรวจเนี่ยนะคะว่าคอกวัวแรกเนี่ยที่ตรงเข้าไปตรงหลังบ่อขยะจะเป็นถนนดินเนี่ยนะคะแล้วก็ลักษณะเหมือนจะมีเพิงพักที่มีคนเข้ามาอาศัยอยู่บ้างส่วนอีกจุดหนึ่งที่เราไปดูเนี่ยก็จะเป็นคอกวัวของคุณสมคิดซึ่งทางด้านตรงนี้จะเป็นคอกวัวที่อยู่ตรงข้ามกับบ่อขยะเลยค่ะ
พูดง่ายๆก็คือจะไปดูว่าพยานเขาเห็นอะไร
ถูกต้อง
ดังนั้นจุดที่ใกล้กับเจอศพผู้หญิงเนี่ยใครเห็นอะไรบ้าง
ค่ะ
คุณผู้ชมครับก่อนที่จะไปว่าใครเห็นอะไรล่าสุดวันนี้มีการประกาศตามหาคนหายขอขึ้นภาพน้องกัญญารัตน์หน่อยนะฮะปรากฏว่าเขามีการประกาศตามหาคนหายที่เพจขอนแก่นร้องเรียนอะไรบอกไว้ที่นี่ลงภาพน้องกัญญารัตน์อายุ20ปีคุณผู้ชมฮะ
ค่ะ
แล้วตัวของน้องเองเนี่ยรูปจริงของน้องปรากฏน้องก็สูงไม่เกิน160คุณผู้ชมครับ คือล่าสุดเนี่ยการตามหาคนหายเนื่องจากว่าณตอนนี้คุณผู้ชมครับตำรวจเขากำลังจะเอาหน้าน้องเนี่ยกับ DNA ครอบครัวไปเทียบ คุณผู้ชมนี่ฮะอันนี้หน้าน้องนะฮะ โดยเบื้องต้นลักษณะของกระดูกก็ตามแต่กับลักษณะที่คุณหมอคาดการเอาไว้เป็นเพศหญิงน้องหายไปประมาณ5วันแล้วถูกปะ
ตั้งแต่
หายไปตั้งแต่วันวาเลนไทน์14 กุมภาแล้วปรากฏน้องเองอายุก็ไม่เกิน35 และส่วนสูงน้องก็ไม่เกิน160 มันจะไปตรงกับโครงกระดูกที่เห็นซ้ายมืออันนี้เราทำจำลองขึ้นมาให้ดูนะฮะเดี๋ยวต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ล่าสุดเราไปเจอกับคุณแม่น้องก็คือแม่น้องปิยนุชเราไปถามคุณแม่ก็คือคุณหนูลาดโมแล้วถามบอกแม่
ใช่ ใช่ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ทางด้านน้องเนี่ยหายไปอะไรยังไงเนี่ยนะฮะ
ค่ะก็คือคุณหนูเนี่ยจะเป็นคุณแม่อีกคนหนึ่งที่หายส่วนกัญญารัตน์เนี่ยวันนี้ผู้สื่อข่าวเนี่ยเราตามไปที่บ้านที่ตำบลโคกสง่าอำเภอพลปรากฏไปเจอครอบครัวของน้องกัญญารัตน์บอกว่าอ๋อเจอแล้วน้องกัญญารัตน์ไปอยู่กับย่าที่อำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นแต่ความพีคก็คือว่าพอเราไปหาน้องกัญญารัตน์แล้วบอกเจอแล้วปรากฏในหมู่บ้านกับกัญญารัตน์เนี่ยมีคนหายไปอีกคนชื่อปิยนุช
อ๋อ เดี๋ยวก่อนแสดงว่ากัญญารัตน์ตอนนี้เจอแล้ว
หาเจอแล้วถูกต้องอยู่กับย่าที่อำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่น
วันนี้เจอก็คือขี้คลายถูกไหมฮะ
ค่ะ
แล้วกลายเป็นว่าอีกคนหนึ่งที่หายก็คือปิยนุช
ปิยนุชใช่เพราะอยู่หมู่บ้านเดียวกันเลยความพีคคืออ้าวเจอกัญญารัตน์แต่อีกคนในหมู่บ้านหายคือปิยนุช
เอา ภาพน้องปิยนุชเดี๋ยวเมย์ให้ดูหน่อยสิกลายเป็น2เรื่องซ้อนแล้วนะจากคนหายคนที่1เจอแล้วขึ้นมาเต็มจอเลยฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ส่วนอีกคนหนึ่งที่กำลังสูญหายไปอีกในหมู่บ้านนี้คนนี้ใช่ป่ะเมย์
คนนี้ปิยนุชค่ะซึ่งคุณแม่ปิยนุชเนี่ยก็โทรศัพท์ไปสอบถามที่สภ.แวงน้อยจุดที่เจอศพในบ่อขยะเนี่ยนะคะเพราะว่าคุณแม่สงสัยว่าลูกสาวเนี่ยหายออกจากบ้านไปประมาณเดือนกว่าๆแล้วแล้วประเด็นที่ลูกสาวคือปิยนุชหนีออกจากบ้านก็เพราะว่าทนไม่ได้ที่ถูกสามีใหม่ก็คือนายชาญทำร้ายร่างกายแล้วหลังจากนั้นติดต่อลูกไม่ได้อีกเลยค่ะ
เอา โอ้ มันมีภาพหนึ่งนะฮะเดี๋ยวตัดภาพไปตอนเย็นก่อนทีมงาน ตัดภาพไปตอนเย็นที่ตำรวจรองผู้การขอนแก่นนะครับสั่งชุดสืบสวนสภ.พลเดินทางไปรับนางหนูใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
แม่ของคุณปิยนุชเอาไปตรวจ DNA นะครับคุณผู้ชมฮะโดยบรรยากาศเนี่ยตอนที่ตำรวจจะพานางหนูขึ้นรถนางหนูขอให้ตำรวจพาผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ญาติไปด้วยเนื่องจากว่าเยหนูเองเนี่ยเขาอ่านหนังสือไม่ออกมันจะมีภาพบรรยากาศตอนที่เขาพาตัวเยหนูไปสภ.แวงน้อยโดยตำรวจเนี่ยได้มีการสอบถามแล้ววันนี้หลังจากที่ทีมข่าวช่อง8ได้ให้ข้อมูลกับตำรวจเพราะเนื่องจากว่าตอนที่เราลงหมู่บ้านถูกไหม
ใช่ค่ะ ค่ะ
เราดันไปเจอว่าคนหายอีกคนนึงเนี่ยคือปิยนุช
ใช่
เพราะว่ากัญญารัตน์เจอตัวแล้ววันนี้ตอนที่ตำรวจเองเนี่ยเขาได้รับครอบครัวของคุณ ปิยนุช
ค่ะ
ไปสอบปากคำเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะตำรวจเขาก็เลยบอกว่าตอนนี้ยังไม่ฟันธงว่าเอาจริงๆเคสนี้เนี่ยที่น้องโป้งไปเจอเนี่ย จะใช่ศพที่เป็นกระดูกในกองขยะหรือไม่ แต่ขอเวลาตรวจ DNA ก่อนมันจะมีรู้สึกจะเป็นเสียงบรรยากาศที่ชุดสอบสวนเขาถามคุณแม่เนี่ยนะฮะเรื่องกรณีที่น้องหายตัวไปโดยชุดสอบเนี่ยเขาก็ถามว่าลูกเนี่ยหายไปตอนไหนมีครอบครัวอะไรยังไงไหมคุณแม่ก็เลยบอกว่าลูกฉันเนี่ยหายตัวจริง
ค่ะ
ลูกฉันเนี่ยมีผัว3คน ใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
มีผัวทั้งหมด3คนคนแรกเป็นพ่อของหลานตัดไปเนื่องจากเลิกลาไปแล้วใช่ไหม
ใช่
แต่คนล่าสุดทำไมเหรอที่บอกมีปัญหา
ก็คือในชาญสามีคนที่4เพราะว่าก่อนจะหายตัวไปเดือนกว่าๆเนี่ยทะเลาะกับสามีคนนี้แล้วน้องก็หายตัวไปโทรศัพท์ก็ไม่ได้เอาไปด้วยและหลังจากนั้นก็ติดต่อไม่ได้เลยค่ะ
อ้าว มีเสียงตอนตำรวจเขาถาม คุณแม่ใช่ไหม
ค่ะ
ไหนลองฟังหน่อยนะฮะที่เขาถามคุณแม่ของน้องปิยนุช
แล้วที่เห็นเนี่ยเขามีแฟน ทั้งหมดกี่คน
สามคน
สามคนทั้งหมดสามคนแล้วคนที่มาในหมู่บ้านนั้นนะที่แม่รู้จักมีชื่ออะไรบ้าง
จ้ะ อยู่จอมอยู่บ้านแวงหน่อย อยู่บ้าน
บ้านแสงอรุณ
แสงอรุณ คนหนึ่งอยู่บ้าน โคกราม
โคกราม
ผู้ชมครับขณะเดียวกันวันนี้เราเองเนี่ยได้คุยกับแม่น้องด้วยใช่ป่ะเมย์
ใช่ค่ะ
แม่น้องปิยนุชเดี๋ยวลองฟังเสียงคุณแม่สักนิดหนึ่งคุณแม่บอกไหมว่าจริงๆแล้วน้องเริ่มหายตัวไปตั้งแต่เมื่อไหร่ครับเมย์
8 ธันวาคมปีที่แล้วค่ะ 2566 ค่ะคุณแม่บอกว่าไม่มีใครติดต่อได้เลยตั้งแต่ 8 ธันวาคมไม่รู้ลูกเป็นตายร้ายดียังไงนะคะพอเจอข่าวว่ามีศพถูกเผานั่งยางในบ่อขยะที่อำเภอแวงน้อยแล้วลักษณะเหมือนกับลูกสาวเลยก็คืออายุไม่เกิน 35 ปีสูงไม่เกิน 165 เซนติเมตรคุณแม่เลยอยากพิสูจน์ว่าใช่ลูกสาวไหมแล้วตอนนี้เป็นห่วงลูกมากถ้าลูกยังมีชีวิตอยู่และเห็นข่าวนี้ช่วยติดต่อกลับมาหาแม่ด้วย
จ้า แต่ก่อนปีใหม่แต่วันที่ใส่บักเมียกับบักจำอีหลี
ประมาณ
เดือนเปีย2 เดือนหรือว่าต้องคายเมียจักเทีย เมียอยากถามว่า มันเหม็นผู้หญิงผู้ชายบ้าผู้หญิงเหม็นวะ นั่นแหละหัวหน้าเลยคิดว่า คันมันรู้จะของแกดีไป
อ๋อคือว่าเข้าใจว่าลูกเราหายก็อาจจะเป็นลูกเราก็ได้
จ้า คิดทั้งสั้นผิดกันครับอันนั้นไอ้สารนั่นแหละผิดกันมันเขาหนีไปเพราะว่า มันตีหลายเทียแล้วมันเลยอยากหนี
ตั้งแต่ลูกหายไปลูกติดต่อมาบ้างไหม
มาติดต่อมาจากเทียเลย
เพราะอะไรฮะเขาไม่ติดต่อกลับมา
มันก็มีโทรศัพท์ยายก็มีโทรศัพท์เพื่อกัน
เขาก็ไม่มีโทรศัพท์เหมือนกัน
จ้ามาบอกจะค้ำเลยจะไปใส่เมียเขามาบอกเมียเลย
เขาพร่ำว่าจะหนีผัว
จ้า
คือตอนนี้อยากให้ตำรวจเขาพิสูจน์ไหมว่าเป็นลูกเราหรือเปล่า
จ้า
ถ้าเขาจะเอาแม่ไปตรวจ DNA พร้อมจะไปกับเขาไหม
ไปอยู่จ้า
ไปอยู่เนาะ
ไปอยู่
แล้วตาชาญอยู่บ้านไหมอยู่บ้านตลอดไหม
อยู่
คุณผู้ชมครับล่าสุดเนี่ยพอคุณแม่ของน้องปิยนุชให้ข้อมูลกับช่อง8ว่าเขาทะเลาะกับผัวรายที่4เนี่ยค่อนข้างบ่อยเนี่ยนะฮะ
อืม ค่ะ
แล้วกำลังสว่าศพในกองไฟเนี่ยมันเป็นลูกสาวล่าสุดวันนี้ทีมข่าวของเราครับผู้ชมฮะได้มีโอกาสคุยกับสามีคนนี้แล้ว
อืม
ก็คือคุณชาญเนี่ยนะฮะสามีคนที่4คุณชาญเองเนี่ยเขาเล่าให้ฟังบอกว่าปิยนุชหนีไป
อืม
เห็นบอกว่าหนีไปตั้งแต่8 ธันวาถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
โดยวันนั้นปิยนุชอ้างว่าออกไปซื้อกับข้าวมารู้ตอนหลังว่าปิยนุชวานคนในหมู่บ้านให้ไปส่งที่อำเภอเมืองพลจากนั้นก็ติดต่อไม่ได้เลยจนกระทั่งมกราจู่ๆปิยนุชโทรศัพท์มาบอกว่าได้งานทำที่นนทบุรีตัวเองได้คุยกับปิยนุชไม่กี่นาทีก็ตัดสายไปน่าจะเป็นเบอร์ผัวเก่าหรือไม่ ยืนยันว่าปิยนุชเนี่ยเวลาทำร้ายไม่ได้ทำร้ายแรงส่วนศพในกองไฟฮะที่ไปเจอถามว่าใช่ปิยนุชไหมเขาบอกว่าเขาขอภาวนาว่าอย่าให้ใช่เนื่องจากตัวคุณชาญยังรักปิยนุชอยู่และถ้าปิยนุชยังไม่ตายอยากจะขอโทษแล้วช่วยกลับมาเป็นสามีภรรยากันใหม่ตัวของพี่ชาญผัวคนที่4บอกว่าผมจะเลิกไม่กินเหล้าและจะไม่ทำร้ายปิยนุชอีกถ้าเธอยังไม่ตายและกลับมา
ประมาณวันที่8ครับ
วันที่8
ท่านว่าไปผมใส่ให้ไปซื้อกับเขาผมก็ป่วยอยู่ถึงบ้านเนี่ยเขามีคนไปส่งอยู่คุ้มบุญไอ้กล้วย
ส่งจะไปส่งที่ไหนฮะ
เมื่อหูกันมาเทียหนึ่งประมาณ หลังผมออกโรงพยาบาลมาประมาณวันที่10กว่ามกรานี่แหละครับยังไงครับ
ตอนที่ติดต่อโทรติดต่อมาเขาบอกว่าเขาอยู่ไหนฮะ
บอกว่าอยู่นนทบุรีครับ
อยู่นนทบุรีไปทำงานอยู่นั่น
ทำงาน ครับ
หลังจากนั้นก็หายไปเลย
คุยบ่โดนประมาณ
อืม
มันเอาโทรศัพท์เขาใส่กันว่าผมมันก็ว่าเรื่องขาชาวบ้านคือบอกโทรศัพท์ยังไม่นั้นออกเงินนั้นออก
อืม อืม อืมอืม
ก็หายไปเลยเบอร์โทรไม่เอกเสียเลยแต่เบอร์ผมคุณคือคล้ายๆคือเบอร์ผัวเก่าเขาอยู่บ้านโคกรามโน้นกอกนะแต่ก่อนตะกี้มันเคยโทรมา
อ๋อ คือเขาเคย
ผัวเก่านี่อยู่แว้งหน่อยนี่ชื่อจอมละ
ชื่อจอม
ตัวใหญ่ครับ
ตัวใหญ่
คนอยู่บ้านนี่หูผู้ช่วยการก็หู
ก็คือ ก็ใกล้พื้นที่กับที่เจอศพถูกไหม
นี่ทั้งแว้งหน่อย
เออ
น่าจะใช่ครับบ่ไม่ได้ผิดกันในตอนไปนะครับไปตัดอ้อยแกไปตัดอ้อยก็มา
คุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้เดี๋ยวรอคลี่คลายคำตอบนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นกับศพปริศนาในกองไฟ แล้ว บังเอิญว่าแต่ละคนที่หายตัวไปเนี่ยบ้านอยู่ในโซนบ่อขยะใช่ไหมอยู่ในโซนใกล้เคียงกับบ่อขยะทั้งนั้นเลยเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะ